ตอนที่ 233 แข็งแกร่งที่สุดในเมืองเวก นั่นไงมันเป็นภาพติดตาจริงๆด้วย หลังจากที่ตะโกนออกมาร่างเจี้ยนเฉินก็ค่อยๆลางเลือนก่อนที่จะหายไปอย่างช้าๆหลังจากนั้นเจี้ยนเฉินก็ปรากฏตัวขึ้นห่างออกไปไม่เกิน 5 เมตร ในช่วงเวลาสั้นๆมีเพียงแค่เซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษเท่านั้นที่เห็นเจี้ยนเฉินเคลื่อนไหวจนเกิดภาพติดตาทุกคนไม่อาจเห็นการเคลื่อนไหวของเขาได้ เหล่าผู้คนต่างก็มองเจี้ยนเฉินอย่างตกตะลึงแต่เรื่องจากเขาเคยผ่านการต่อสู้มาหลายร้อยครั้งเขาจึงบังคับอารมณ์ของเขาให้สงบและพยายามที่จะจู่โจมไปยังเจี้ยนเฉินอีกครั้งด้วยพลังที่เพิ่มมากกว่าเดิมใบขวานทำเสียงชอวิง ขณะที่มันเสียดสีกับอากาศขณะพุ่งไปหาเจี้ยนเฉิน เจี้ยนเฉินยืนอยู่อย่างไร้อารมณ์ขณะที่รอให้ชายคนนั้นเข้ามาหาเขากระบี่วายุโปรยไม่ได้อยู่ในมือของเขานานแล้วแต่เขามองไปที่ชายคนนั้นและพูดเบาๆว่าเจ้าแพ้แล้ว ชายคนนั้นมองเจี้ยนเฉินอย่างอึ้งๆหลังจากที่เจี้ยนเฉินพูดเขาไม่รู้จะทำอย่างไรแต่เมื่อเขาหยุดสักครู่เขาก็ถามด้วยความมึนงงว่าข้าแพ้ ข้าแพ้ได้อย่างไรเจี้ยนเฉินยิ้มเมื่อได้ยินคำพูดของชายคนนั้นและพูดด้วยน้ำเสียงที่ยินดีดูที่คอของเจ้า คราวนี้ชายคนนั้นก็แตะไปที่คอของเขาด้วยปลายนิ้วและรู้สึกว่ามีบาดแผลที่คอของเขาเขาไม่รู้ว่าแผลมันปรากฏขึ้นมาตั้งแต่ตอนไหนแต่เขารู้ว่ามันไม่เคยมีแผลมาก่อนรอยแผลที่เกิดขึ้นบนเยื่อผิวบางๆชั้นนอกสุดมันไม่มีแม้กระทั่งเลือดไหลหรือความเจ็บปวดใดๆเมื่อตระหนักได้ว่าแม้ว่าเขาจะไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดแต่เขาก็ยังคงรับรู้ว่ามีแผลที่คอของเขาทันใดนั้นใบหน้าของเขาก็ซีดลงและเหงื่อก็เริ่มปรากฏเต็มหน้าผากไม่เจ้าเป็นคนนำทำเช่นนั้นหรือ เขาถามด้วยความแปลกใจชายคนนั้นไม่รู้ว่าอะไรทำให้เขาเกิดแผลได้จนกระทั่งเขารู้ว่าเขามีแผลแล้วมันถูกทำและเกิดขึ้นตอนไหนเขารู้ว่าถ้าแผลนั้นลึกไปอย่างนั้นเขาคงจะลงไปกองอยู่ที่เท้าของเขาแล้ว เจี้ยนเฉินพยักหน้าพลางหัวเราะเจ้ายังต้องการสู้ต่อไปอีกหรือไม่ ต้าหูยอมแพ้ไปซะเจ้าไม่อาจต่อกรกับหัวหน้าได้ถ้าหัวหน้าต้องการให้เจ้าตายเจ้าจะตายทั้งที่เจ้ายังยืนอยู่เต้าคังพูดออกมาในสายตาของเขามีความชื่นชมอย่างมากแม้ว่าเขาจะไม่ได้ใช้กระบี่แต่เต้าคังก็เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าความเชี่ยวชาญกระบี่ของเจี้ยนเฉินนั้นเรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบ ขอรับชายผู้นั้นเป็นอดีตสมาชิกกลุ่มทหารมังกรทองและเต้าคังก็เคยเป็นหัวหน้าของเขาคำพูดของเต้าคังย่อมเหมือนกับพระราชาที่ออกพระราชโองการมาให้เขาและแผลที่คอของเขาก็พิสูจน์ได้เพียงพอแล้วว่าถ้าเจี้ยนเฉินต้องการให้เขาตายเขาก็จะตายทันที เจี้ยนเฉินมองไปยังผู้คนรอบๆมีใครอีกหรือไม่ที่จะเข้ามาท้าทายข้า คำพูดของข้าก่อนหน้านี้ยังคงมีผลหากใครก็ตามสามารถเอาชนะข้าได้คนนั้นจะกลายเป็นหัวหน้ากลุ่มทหารและข้าจะทำตามที่ได้สัญญาเอาไว้ ทั่วทั้งลานกลับไปสู่ความเงียบขณะที่กลุ่มคนที่พูดพล่อยๆก่อนหน้านี้ได้หุบปากเรียบร้อยคนที่เพิ่งเข้าไปท้าทายเจี้ยนเฉินคือคนที่อยู่ในขอบเขตเซียนระดับสูงขั้นสุดยอดซึ่งถือเอาได้ว่าเป็นแนวหน้าในบรรดาผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายในเมืองเวกหากคนที่อยู่ในระดับนั้นไม่อาจต่อต้านเจี้ยนเฉินได้แม้กระทั่งกระบวนท่าเดียวคนในกลุ่มส่วนใหญ่ก็ไม่อาจทำได้ดีกว่านั้นดังนั้นทั้งกลุ่มจึงเริ่มที่จะยอมรับเจี้ยนเฉิน เมื่อกวาดสายตามองดูรอบๆอีกครั้งเจี้ยนเฉินก็ยิ้มอย่างผู้ชนะและพูดเนื่องจากไม่มีใครออกมาแล้วตั้งแต่วันนี้ไปพวกเจ้าทุกคนจะได้เป็นสมาชิกของกลุ่มทหารรับจ้างอัคนีและข้าจะเป็นหัวหน้าผู้ใดมีข้อคัดค้านหรือไม่ ข้าไม่คัดค้านข้าเต้าคังให้คำสัตย์กับท่านเต๋าคังอดีตหัวหน้าทหารรับจ้างมังกรทองกล่าว ข้าก็ไม่คัดค้านเช่นกันข้าเซตข้าจะทำตามคำสั่งของหัวหน้าอย่างไม่คิดสงสัย เซตอดีตหัวหน้าทหารรับจ้างคิมหันพูดตามหลังจากนั้นทหารรับจ้างที่เหลือก็เริ่มให้คำมั่นของตัวเองว่าจะเป็นกลุ่มทหารรับจ้างอัคนีหากอดีตหัวหน้าของเขายอมรับแล้วพวกเขาก็ควรจะเดินตามและพยายามเอาใจหัวหน้าคนใหม่ หลังจากนั้นเจี้ยนเฉินก็พาเซตเต้าคังชาคัสโม่เทียนฉิงเฟิงและทหารรับจ้างคนอื่นๆไปยังสมาคมทหารรับจ้าง ตราบใดที่พวกเขาเข้าร่วมทหารรับจ้างอัคนีอย่างเป็นทางการพวกเขาก็สามารถบรรลุภารกิจที่จะทำให้กลุ่มทหารรับจ้างของเขาเพิ่มระดับขึ้น หากเจี้ยนเฉินตั้งใจอย่างแน่วแน่ว่าจะสร้างทหารรับจ้างอัคนีให้เป็นกลุ่มทหารรับจ้างอันดับหนึ่งในทวีปเพราะฉะนั้นเรื่องการที่จะมีอันดับสูงๆมันก็เป็นเรื่องที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้นี่จะเป็นขั้นตอนแรกที่จะบรรลุความปรารถนาสุดท้ายของเคนดัล กลุ่มชายฉกรรจ์กว่า100คนพร้อมกับสมาชิกที่มีชื่อเสียงทั้ง5คนของเมืองเวกทำให้เกิดความวุ่นวายบนถนนอย่างรวดเร็วผู้ดูแลแต่ละคนมองไปยังกลุ่มคนเหล่านี้อย่างตกใจและพวกเขาก็เห็นร่างของเต๋าคังและเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษอีกหลายคนพวกเขาก็ไม่ได้ที่จะรู้สึกตื่นเต้นเมื่อพวกเขาไม่ถือตัวและพูดคุยกันอย่างเป็นกันเอง เต๋าคังและผู้เชี่ยวชาญพิเศษคนอื่นๆเป็นผู้เชี่ยวชาญของเมืองเวกอย่างไม่ต้องสงสัยแต่ละคนเป็นหัวหน้ากลุ่มทหารรับจ้างที่เข้มแข็งร้อยกว่าคนซึ่งถือว่ามีอำนาจค่อนข้างมากในเมืองเวกแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้เห็นบนท้องถนนบ่อยครั้งเนื่องจากพวกเขาได้ออกมาให้เห็นหน้าพร้อมกัน5คนมันเป็นอะไรที่ผิดปกติอย่างมากเจี้ยนเฉินที่เป็นผู้นำเดินมาหน้าสุดของกลุ่มทุกคนก็เริ่มสงสัยว่าเขาเป็นใคร ไม่มีใครรู้ว่าเต้าคังและคนอื่นๆได้สลายกลุ่มทหารรับจ้างของพวกเขาไปแล้ว หลังจากใช้เวลานานในการจัดการตามขั้นตอนอย่างเป็นทางการในเวลานี้เจี้ยนเฉินและคนอื่นๆเดินออกจากสมาคมทหารรับจ้างสถานะของพวกเขาก็เปลี่ยนไปแล้วจากหัวหน้ากลุ่มทหารรับจ้างที่แตกต่างกันหลายๆกลุ่มตอนนี้พวกเขาเป็นแค่หนึ่งในสมาชิกของกลุ่มทหารรับจ้างระดับ C ในเวลาเดียวกันทหารรับจ้างอัคนีก็มีสมาชิกที่แข็งแกร่งกว่า 600 คนนอกจากเจี้ยนเฉินแล้วยังมีเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษถึง 7 คนและเซียนผู้เชี่ยวชาญ 6 คนแม้ว่าจะไม่มากแต่ก็ถือว่ามันเป็นกลุ่มที่ทรงพลังที่สุดในเมืองเวกเมื่อมาถึงจุดนี้มีเพียงเจ้าเมืองเวกเท่านั้นที่มีกลุ่มทหารอยู่ใต้คำสั่งถึง 200,000 นายเท่านั้นที่จะสามารถเทียบเคียงกับกลุ่มทหารรับจ้างอัคนี นอกจากนี้ข่าวใหม่ที่เซตและคนอื่นๆอีก 4 คนเข้าร่วมกลุ่มทหารรับจ้างที่ไม่รู้จักแพร่กระจายอย่างรวดเร็วจากสมาคมทหารรับจ้างในเวลาสั้นๆข้อมูลนี้ทำให้เมืองเวกทั้งหมดตกใจสำหรับคนที่ไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับทหารรับจ้างมาก่อนชื่อเสียงของพวกเขาได้แพร่กระจายไปทั่วทั้งเมืองอย่างรวดเร็ว เจี้ยนเฉินไม่ได้สนใจเรื่องที่เมืองเวกต่างตื่นตระหนกในเรื่องที่เปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันนี้เนื่องจากพวกเขาได้ใช้เวลานานเกินไปกว่าพวกเขาจะมีท่าทีเช่นนี้ หลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการเจี้ยนเฉินและกลุ่มก็ได้กลับไปที่ลานบ้านตระกูลโคทันที ในลานกว้างทุกคนนั่งลงขณะที่เจี้ยนเฉินเริ่มอธิบายบางงอบางเขาถือเข็มขัดมิติและเดินมาหาโคเออร์และพูดว่ามีแกนอสูรไม่มากอยู่ด้านในให้แจกจ่ายกับทุกคนและหยุดทำธุระใดๆในตอนนี้ให้ทุกคนเพิ่มความระมัดระวังและตรวจสอบให้แน่ใจว่าพวกเขาต้องเตรียมพร้อมอยู่เสมอเพื่อรับมือกับคลื่นสัตว์อสูร โคเออร์หยินเข็มขัดมิติจากเจี้ยนเฉินและดำเนินการแจกจ่ายสิ่งของภายในให้กับทุกคน เจี้ยนเฉินหยินแกนอสูรระดับ 4 ออกมาก 7 แกนและส่งไปยังเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษในอีก2 วันข้างหน้าพวกเจ้าไปเพิ่มความแข็งแกร่งของตัวเองอย่างไรก็ตามพวกเจ้าต้องเพิ่มให้มากที่สุดคลื่นสัตว์อสูรต่อไปนี้จะมีสัตว์อสูรระดับ 5 ด้วย เซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษหยิบแกนอสูรระดับ 4 ไว้คนละแกนแต่เมื่อพวกเขาได้ยินข่าวเกี่ยวกับคลื่นสัตว์อสูรที่มีสัตว์อสูรระดับ 5 พวกเขาก็ไม่ได้ที่จะอ้าปากค้างก่อนที่จะถามฮะ จะมีสัตว์อสูรระดับ 5 มาด้วยงั้นหรือเจี้ยนเฉินพยักหน้าอย่างจริงจังถูกต้องมันจะมีสัตว์อสูรระดับ 5 ดูเหมือนนะว่าคลื่นอสูรพวกนี้จะไม่ง่ายต่อการป้องกันในคราวนี้ ทุกคนมองไปที่เจี้ยนเฉินด้วยท่าทางที่เคร่งเครียดขณะที่พวกเขากำลังทำความเข้าใจคำพูดของเขาบางคนต่างก็หน้าซีดเมื่อพูดถึงสัตว์อสูรระดับ 5 หัวหน้าสัตว์อสูรระดับ 5 นั้นยากที่จะป้องกันได้ข้ากลัวว่าในเวลานี้เมืองเวกจะมีภัยพิบัติข้าไม่อาจบอกได้ว่าเมืองเวกจะสามารถได้รับการช่วยเหลือในครั้งนี้ข้าขอแนะนำให้เราออกจากเมืองทันทีชายร่างเล็กคนหนึ่งพูดด้วยเสียงสั่นๆภัยคุกคามจากสัตว์อสูรระดับ 5 ทำให้เกิดผลกระทบที่น่ากลัวในใจของเขา เมื่อได้ยินอย่างนี้เจี้ยนเฉินก็ขมวดคิ้วและพูดว่าเจ้าจะกลัวอะไร ไม่ใช่ว่าฟ้าจะถล่มลงมาเสียหน่อยทุกคนไม่จำเป็นจำต้องกังวลเกี่ยวกับสัตว์อสูรระดับ 5 ข้าจะหาวิธีจัดการมันด้วยตัวเอง เจี้ยนเฉินพูดอย่างมั่นใจทำให้ทุกคนมองมาที่เขาอย่างตกใจบางคนจ้องมาที่เขาด้วยความไม่อยากจะเชื่อคำพูดของเจี้ยนเฉินทำให้ทุกคนคิดว่าเจี้ยนเฉินกำลังจะเปิดเผยความแข็งแกร่งของเขาหรือไม่เขาก็มีวิธีที่จะจัดการสัตว์อสูรระดับ 5 ถึงแม้ว่าเขาจะอายุน้อยและยังคงมีบางคนที่ตะขิดตะขวงใจต่อความแข็งแกร่งของเขาด้วยเหตุนี้จึงมีหลายคนที่อดไม่ได้ที่จะสงสัยเขาว่าเป็นไปได้หรือไม่ว่าเขาเริ่มฝึกวิชาตั้งแต่อยู่ในครรภ์ กลุ่มทหารรับจ้างอัคนียังคงอดไม่ได้ที่จะรู้สึกตกใจอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะรู้สึกตื่นเต้นอย่างมากเซียนปฐพีนั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันต้องอยู่ในระดับที่สูงมากในทวีปเทียนหยวนหากพวกเขามีเซียนปฐพีในกลุ่มพวกเขาทุกคนต่างก็มีความคิดแบบเดียวกันว่าถ้าในกลุ่มใดมีผู้เชี่ยวชาญอย่างนี้พวกเขาก็จะประสบความสำเร็จโดยที่ไม่ต้องใช้ความพยายามให้มากนัก แม้กระทั่งเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษก็ยังรู้สึกโล่งใจจนแสดงออกบนใบหน้าของเขาจึงไม่น่าแปลกใจที่เจี้ยนเฉินจะสามารถต่อสู้กับเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษ9คนได้อย่างไม่มีปัญหาใดๆก่อนที่จะสังหารไป2คนอย่างง่ายดายนี่มันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเซียนปฐพี เจี้ยนเฉินไม่ได้สนใจท่าทีของพวกเขาขณะที่โบกมือไปซะแยกย้ายกันไปก่อนตอนนี้สิ่งที่ต้องทำคือการพัฒนาความแข็งแกร่งของตัวเองอย่างระมัดระวังเพื่อเพิ่มโอกาสที่ตัวเองจะรอดชีวิตจากการบุกรุกของคลื่นสัตว์อสูร ตอนที่ 234 บังเอิญอย่างไม่คาดคิดทักษะการต่อสู้ หลังจากนั้นเจี้ยนเฉินก็เดินไปที่ลานบ้านตระกูลโคที่ทำขึ้นมาเพื่อเขาโดยเฉพาะเจี้ยนเฉินนั่งที่โต๊ะบนลานและภายในลานก็เงียบสงบอย่างมากเขาดึงเข็มขัดมิตรออกมา3เส้น1 ใน 4ของเข็มขัดมิตินี้มาจากโจบูตงของตระกูลโจอีก2มาจากเทียนซ่งหลีและเทียนซ่งเต้าหยุนเมื่อเขาออกมาจากตระกูลเทียนซ่งแล้วเจี้ยนเฉินก็ได้เก็บเข็มขัดมิติของสองพี่น้องก่อนที่เขาจะเข้าทำลายตระกูลโจและจากนั้นเขาก็ทำลายตระกูลเทียนซ่งที่แข็งแกร่งกว่าฝ่ายแรกอีกแห่งดังนั้นเจี้ยนเฉินจึงใช้เวลาหนึ่งในการฟื้นฟูพลังเซียนที่เขาสูญเสียไปนั่นก็หมายความว่าเขาไม่มีเวลามาตรวจสอบสิ่งของในเข็มขัดมิติจนกระทั่งถึงตอนนี้เขาถึงได้มีเวลาว่างและเพราะอย่างนั้นเขาจึงสามารถตรวจสอบสิ่งของในเข็มขัดของโจบูตงได้อย่างใกล้ชิด เจี้ยนเฉินยื่นมือของเขาไปที่เข็มขัดมิติและตรวจสอบสิ่งของภายในทันทีในเข็มขัดมิติมีภูเขาแกนอสูรระดับ1และ2ประมาณกว่า200อันและที่ข้างๆก็มีกองเล็กๆที่เป็นแกนอสูรระดับ3อยู่ด้วยแม้ว่ามันจะเป็นกองเล็กๆแต่ก็ยังมีมากกว่า20อันในขณะเดียวกันก็มีแกนอสูรระดับ4เพียง2อันเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีเหรียญเล็กๆอยู่4กองทั้งทองแดงเงินทองและเหรียญม่วงที่กองรวมกันอยู่ตามแต่ละประเภทเหรียญทั้ง4กองนั้นเจี้ยนเฉินประเมินว่ามันมีค่ารวมกันมากกว่า 10,000 เหรียญม่วงนี่เป็นค่าใช้จ่ายสำหรับทั้งตระกูลโจ นอกจากนี้ในเข็มขัดมิติยังมีสิ่งของอื่นๆเช่นเสื้อผ้าอยู่บ้างแต่ก็ไม่มีสิ่งใดที่มีค่านัก หลังจากที่เขาได้ทำการตรวจสอบเข็มขัดมิติของเทียนซ่งหลีและเทียนซ่งเต้าหยุน เข็มขัดมิติของเทียนซ่งหลีมีแกนอสูรอยู่มากมาย แกนอสูรระดับ1และ2มีมากกว่า100อันแกนอสูรระดับ3มี10อันและแกนอสูรระดับ4ก็มีถึง5อันด้วยกันยังมีเหรียญม่วงกว่า 20,000 เหรียญและบัตรสีม่วงไม่รู้ว่ามีเงินอยู่ภายในนั้นเท่าไรอีกด้วย เข็มขัดของเทียนซ่งเต้าหยุนนั้นน่าอน่าใจยิ่งกว่านอกเหนือจากเหรียญม่วง100เหรียญและแกนอสูรระดับ3จำนวน12อันแล้วเขาก็มีแกนอสูรระดับ4เพียงอันเดียว หลังจากตรวจสอบเข็มขัดมิติทั้ง3เส้นแล้ว เจี้ยนเฉินก็ทำอะไรไม่ได้อีกเขามีรอยยิ้มกว้างบนใบหน้าของเขา มีเหรียญม่วงกว่า 10,000 เหรียญจากเข็มขัดมิติทั้ง3แกนอสูรระดับ1และ2กว่า400อันและแกนอสูรระดับ3ถึง60อันนี้ไม่ใช่ผลกำไรน้อยๆแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการที่ได้บัตรม่วงพร้อมกับเงินที่ไม่รู้ว่ามีอยู่เท่าไรด้านใน หลังจากนั้นเจี้ยนเฉินก็หยิบแหวนมิติที่เขาได้จากโจบูตงจากเข็มขัดมิติของเขาแหวนมิตินี้เป็นสีเงินและมีการออกแบบที่ดูเรียบง่ายที่ซึ่งเหมาะกับหญิงสาว เจี้ยนเฉินเพิ่มขนาดของแหวนในมือของเขาสักครู่ก่อนที่เขาจะมองเข้าไปในแหวนมิติ แหวนมิติเป็นของที่มีระดับเหนือกว่าเข็มขัดมิติทั้งขนาดและความจุที่มีมากกว่าจนเข็มขัดมิติไม่อาจเทียบได้และแม้กระทั่งเข็มขัดมิติที่แพงที่สุดก็ยังเก็บของได้ไม่กี่ลูกบาศก์เมตรเท่านั้น แม้ว่าแหวนมิติวงนี้จะไม่อาจเทียบได้กับวงที่บิดาของเขาให้มา แต่มันก็ยังมีพื้นที่กว้างกว่า 50 ลูกบาศก์เมตร ภายในที่เก็บของอันกว้างใหญ่ของแหวนมิติมีเครื่องปั้นดินเผาราคาแพงหลากหลายรูปแบบและตรงกลางก็มีตำราอยู่3เล่มที่ดูเหนือกว่าสิ่งของอื่นๆด้านข้างมีบัตรม่วงที่เรืองแสงอยู่เล็กน้อยบนพื้น เจี้ยนเฉินมองดูตำราทั้ง3เล่มอย่างสนใจ เขาไม่ลังเลที่จะอ่านตำราเหล่านั้นทันที บันทึกสมบัติล้ำค่า6คำบนปกตำราเล่มแรกดึงดูดสายตาของเจี้ยนเฉินแอและมันก็สว่างสดใสในสายตาของเขา เขาสงบอารมณ์ลงอย่างรวดเร็วพร้อมกับคว้าเอาตำราเล่มแรกขึ้นมาก่อนที่จะเผยให้เห็นตำราเล่มที่สองที่อยู่ด้านล่าง ทักษะการต่อสู้ขั้นมนุษย์ควบคุมลม จากประโยคเหล่านี้ดวงตาของเจี้ยนเฉินก็เบิกกว้างและหัวใจของเขาก็เต้นรัว ทักษะการต่อสู้นี่เป็นทักษะการต่อสู้ เจี้ยนเฉินร้องออกมาด้วยความตกใจ เขาไม่คิดเลยว่าโจบูตงจะซ่อนทักษะการต่อสู้เอาไว้ ในทวีปเทียนหยวนทักษะเหล่านี้เป็นดั่งสมบัติล้ำค่าเมื่อเทียบกับสมบัติในการบ่มเพาะอื่นๆ แม้ว่าจะเป็นทักษะที่อยู่ในขั้นที่ต่ำที่สุดก็ยังคงล้ำค่าอยู่ดี ดวงตาของเจี้ยนเฉินกลับไปมองที่หน้าปกตำราและเขาก็หายใจเข้าช้าๆมันเกิดความผิดหวังบางอย่างจนเขาอดที่จะพึมพำออกมาไม่ได้ว่ายังไงนี่ก็น่าเสียดายที่ได้ทักษะขั้นมนุษย์เท่านั้น ทักษะต่อสู้แบ่งออกเป็น4ขั้นไล่จากระดับสูงที่สุดคือขั้นเซียน ขั้นสวรรค์ ขั้นปฐพีและขั้นมนุษย์ที่จัดได้ว่าต่ำที่สุดและภายในขั้นเหล่านี้ยังแบ่งออก3ขั้นย่อยอีก เมื่อนำตำราเล่มที่2ออกเจี้ยนเฉินมองไปที่ตัวอักษร4คำแรกในตำราทักษะจิตวิญญาณธาตุลมสิ่งที่เจี้ยนเฉินรู้ก็คือตำราเล่มนี้เป็นตำราขั้นมนุษย์ที่เหมาะกับเซียนธาตุลม เขาส่ายหน้าด้วยความผิดหวังเจี้ยนเฉินละสายตาจากตำราควบคุมลมและตำราจิตวิญญาณธาตุลมสิ่งของเหล่านี้เป็นสิ่งที่หลายๆคนใฝ่ฝันถึงแต่สำหรับเขาสิ่งเหล่านี้มีประโยชน์น้อยมากเมื่อเขาอยู่ในสำนักคากัตเขายังสามารถเข้าถึงวิธีการบ่มเพาะแม้กระทั่งขั้นสวรรค์ดังนั้นการบ่มเพาะระดับมนุษย์นั้นไม่ได้เป็นสิ่งที่กระตุ้นเขาแม้แต่น้อย เจี้ยนเฉินวางของมีค่าไว้บนโต๊ะและเริ่มอ่านอย่างช้าๆ จุดเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วกว่า2วันแล้วและใน2วันนี้เจี้ยนเฉินกับกลุ่มทหารรับจ้างอัคนีทั้งหมดก็ล้วนอยู่แต่ที่ลานกว้างของตระกูลโคและบ่มเพาะอย่างเงียบสงบข่าวของสัตว์อสูรระดับ5ทำให้ทุกคนรู้สึกกดดันมากดังนั้นทุกคนจึงพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อพัฒนาความแข็งแกร่งเพื่อปกป้องตัวเองในระหว่างการต่อสู้ที่กำลังมาถึง นอกจากนี้ใน2วันที่ผ่านมามีชายที่ดูแปลกๆอยู่จำนวนหนึ่งคอยสอดส่องอยู่รอบๆลานเพราะสัญลักษณ์ของทหารรับจ้างอัคนีนั้นได้รับความสนใจอย่างมากจากทั้งกลุ่มน้อยใหญ่ในเมืองเวกนั่นเป็นเพราะเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษของ5กลุ่มใหญ่ได้รวมกันเป็นกลุ่มเดียวมันอาจถือได้ว่าทหารรับจ้างกลุ่มนี้มีพลังเป็นอย่างมากเมื่อเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษทั้ง5รวมมารวมตัวเข้าด้วยและแถมทั้ง5ยังเป็นที่รู้จักกันดีภายในเมืองเวกอีกด้วยซึ่งทำให้ทุกฝ่ายในเมืองเวกให้ความสำคัญกับตระกูลโค แม้ว่าตระกูลโจและตระกูลเทียนซ่งจะถูกทำลายเนื่องจากคลื่นสัตว์อสูรที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้แต่ก็ส่งผลกระทบต่อเมืองเวกทั้งเมืองนอกเหนือจากกลุ่มอำนาจหลักแล้วก็ไม่มีใครสนใจเกี่ยวกับมัน ความมืดได้คืบคลานสัตว์อสูรที่บินได้ก็ได้บินเข้าไปในจวนเจ้าเมืองด้านหลังของสัตว์อสูรมีคนสองคนกระโดดลงมาจากหลังของมัน ตอนที่ 235 ทูตอาวุโส ในคืนที่มืดมิดสัตว์อสูรขนาดใหญ่ได้บินลงมายังจวนเจ้าเมืองแสงสว่างจากอาคารที่ส่องให้เห็นสัตว์อสูรตัวนั้นสามารถบอกได้ว่ามันดูเหมือนจะเป็นนกอินทรีที่มีขนสีดำและปีกของมันก็กว้างกว่า 20 เมตรบนหลังของมันมีคนสองคนที่กระโดดลงมายังพื้นเบื้องล่างพร้อมกับชายเสื้อที่โบกสะบัด ที่ลานบ้านหยุนหลียืนอยู่พร้อมกับกลุ่มทหารที่กำลังยืนอยู่อย่างประหม่าด้านหลังของเขาแต่ละคนต่างก็มีความคาดหวังบนใบหน้าของพวกเขา เมื่อสัตว์อสูรหุบปีกหยุนหลียังคงยืนรอต่อไปแต่หลังจากที่รออยู่ชั่วระยะหนึ่งหยุนหลีก็ตะโกนออกมาว่าเป็นเกียรติที่ได้พบท่านทูต จุดก๊อกก๊อกก๊อกในรุ่งเช้าที่ลานของตระกูลโคมีเสียงเคาะประตูดังออกมาทำลายความเงียบในวันนี้ เจี้ยนเฉินค่อยๆลืมตาขึ้นมามองไปยังประตูและพูดโคเออร์เข้ามาได้ โดยไม่ต้องรอการตอบรับประตูได้เปิดออกและหัวหน้าตระกูลโคก็เดินเข้ามาเขาทักทายเจี้ยนเฉินอย่างสงบนิ่งและพูดว่าหัวหน้าเจ้าเมืองหยุนหลีได้ส่งคนมาเขาอยากพบท่านเขากำลังรออยู่ในห้องโถงหลัก เจี้ยนเฉินพูดพึมพำกับตัวเองว่าเขาต้องการอะไรจากข้ากัน ข้าก็ไม่รู้แต่ดูจากท่าทางของเขามันต้องเป็นเรื่องใหญ่แน่นอนโคเออร์ตอบ งั้นเราก็เข้าไปพบเขากันเจี้ยนเฉินวางแกนอสูรระดับ3-2อันที่อยู่ในมือก่อนที่เขาและโคเออร์จะออกจากห้อง โคเออร์ได้นำเขามายังห้องโถงหลักของตระกูลโคและเห็นหยุนหลีที่สวมเกราะพร้อมกับชายกลางคนที่อยู่ถัดจากเขาถัดจากชายกลางคนเป็นหญิงสาวที่มีรูปร่างหน้าดีนางไม่ได้ปิดหน้าและดูมีอายุประมาณ20ปีอยู่ด้านข้าง ในช่วง2วันที่ผ่านมาเจี้ยนเฉินได้ทำความรู้จักกับสมาชิกคนสำคัญทั้งหลายของตระกูลโคชายกลางคนเป็นลูกชายของโคเออร์โคเลอร์นอเขาอายุได้40ปีและหญิงสาวที่อายุ20ปีนี้ก็เป็นหลานสาวของเขาโคตี เจี้ยนเฉินจำคนที่ชื่อโคเลอร์นอกำลังพูดคุยด้วยคือผู้บัญชาการเต้าหลีซึ่งส่งยิ้มมาให้เขา หัวหน้าอัญประกาศคู่หัวหน้าอัญประกาศคู่เมื่อเห็นเจี้ยนเฉินหลานสาวของโคเออร์โคตีลุกขึ้นจากเก้าอี้และทักทายเจี้ยนเฉินทันที หลังจากที่กลุ่มทหารรับจ้างอัคนีเข้ามาในลานของตระกูลโคโคเออร์ก็ยืนยันให้บุตรชายและหลานสาวเรียกเจี้ยนเฉินว่าหัวหน้าเช่นกัน แม้ว่าโคเลอร์นอและโคตีจะไม่เห็นด้วยในตอนแรกหลังจากที่โคเออร์พูดบางอย่างกับพวกเขาในที่สุดพวกเขาก็ต้องจำยอมในเรื่องนี้ เจี้ยนเฉินพยักหน้าให้กับทั้งสองเป็นการทักทายก่อนที่จะหันหน้าไปทางผู้บัญชาการเต้าหลีผู้บัญชาการเต้าหลีท่านมีเรื่องเร่งด่วนอะไรถึงได้มาหาข้าแต่เช้า เต้าหลีหันไปมองเจี้ยนเฉินพร้อมกับยิ้มเล็กน้อยน้องเจี้ยนเฉินทูตอาวุโสต้องการพบเจ้าถ้าเป็นไปได้เจ้าช่วยมาจวนเจ้าเมืองกับข้าได้หรือไม่ ทูตอาวุโส ดวงตาของเจี้ยนเฉินหรี่ลงขณะที่เขาพยายามคิดว่าทูตอาวุโสคนนี้เป็นใคร เมื่อเห็นเจี้ยนเฉินกำลังสับสนเต้าหลีจึงอธิบายว่าทูตอาวุโสเหล่านี้มาจากเมืองจักรพรติที่เราจ้างให้พวกเขาปกป้องเมืองเวกต่อคลื่นสัตว์อสูรด้วยคำพูดผู้เชี่ยวชาญของผู้บัญชาการเต้าหลีกัดริมฝีปากของเขาขณะที่จ้องมาที่เจี้ยนเฉินด้วยความเคารพ เมื่อได้ยินเช่นนั้นดวงตาของเจี้ยนเฉินก็เปล่งประกายก่อนที่จะพูดอย่างลังเลว่าผู้บัญชาการเต้าหลีท่านรู้หรือไม่ว่าทูตอาวุโสเหล่านั้นต้องการพบข้าเพราะเหตุใด ข้าเองก็ไม่แน่ใจทูตอาวุโสไม่ได้อธิบายและข้าก็ไม่กล้าถามเต้าหลีส่ายหัว ดวงตาของเจี้ยนเฉินหรี่ลงอีกครั้งขณะที่เขากำลังคิดถึงเหตุผลต่างๆกันมากมายแต่สุดท้ายเขาก็ตามเต้าหลีไปยังจวนเจ้าเมือง ที่จวนเจ้าเมืองผู้บัญชาการเต้าหลีหยุดอยู่ตรงหน้าลานก่อนที่จะหันมาทางเจี้ยนเฉินและพูดว่าน้องเจี้ยนเฉินทูตอาวุโสรอเจ้าอยู่ในศาลาด้านในข้ามีเรื่องบางอย่างที่ต้องจัดการดังนั้นข้าจึงไม่อาจตามเจ้าไปด้วยได้ เจี้ยนเฉินพยักหน้าเข้าใจเขามองไปยังสวนและที่แห่งนี้ก็เต็มไปด้วยดอกไม้หลากหลายชนิดที่ส่งกลิ่นหอมลอยอบอวลในอากาศด้วยกลิ่นหอมเหล่านี้เพียงแค่สูดเข้าไปอึดใจเดียวพวกเขาก็จะรู้ว่าพลังปราณของพวกเขาจะถูกเติมเต็ม ในที่สุดเจี้ยนเฉินก็หยุดและมองไปยังศาลาที่ตอนนี้มีคนอยู่สองคนกำลังนั่งร่ำสุรากันอยู่หยุนหลียืนอยู่ด้านข้างพวกเขาและรินสุราให้พวกเขาอย่างคราวรอพอ เจี้ยนเฉินมองไปยังชายที่แต่งตัวคล้ายกับเศรษฐีอยู่ครู่หนึ่งในใจเขารู้ว่าทั้งสองคนนี้คือคนที่เต้าหลีเรียกว่าทูตอาวุโสดังนั้นเขาจึงก้าวเดินไปโดยไม่มีการลังเลไม่นานเขาก็เดินมาถึงศาลาระหว่างทางดวงตาของเขายังคงมองไปรอบๆจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งของสวน เมื่อเจี้ยนเฉินมาถึงศาลาเจ้าเมืองหยุดลี่ก็รีบพูดกับทูตทั้งสองคนว่าท่านทูตผู้นี้คือน้องเจี้ยนเฉิน ทูตทั้งสองมองไปที่เจี้ยนเฉินในเวลาเดียวกันกับที่เจี้ยนเฉินมองไปที่พวกเขา เขาเห็นว่าทั้งสองมีอายุประมาณ 40 ปีและคนแรกมีท่าทีอ่อนโยนซึ่งทำให้ทุกคนรู้สึกดีตั้งแต่แรกพบ ส่วนอีกคนมีท่าทางเย็นชาตรงกันข้ามของอีกคน ทั้งสองมีเสื้อผ้าและอุปกรณ์แบบเดียวกัน สิ่งที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่าคือพวกเขามีใบหน้าเหมือนกัน เจ้าคือเจี้ยนเฉินหรือ ชายที่มีรอยยิ้มอ่อนโยนพูดกับเจี้ยนเฉิน เจี้ยนเฉินป้องมือทักทายถูกต้องข้าคือเจี้ยนเฉินขอบังอาจถามพวกท่านสองพี่น้องต้องการให้ข้ามาที่นี่ทำไม เจี้ยนเฉินพูดด้วยน้ำเสียงที่ไม่มีการดูหมิ่นหรือเคารพ ท่าทางของเขาก็สุภาพ หลังจากเจี้ยนเฉินพูดจบพลังปราณจำนวนมากอบอวลไปทั่วบรรยากาศและกดลงไปยังเจี้ยนเฉินอย่างน่ากลัว เจี้ยนเฉินที่อยู่ด้านใต้นั้นราวกับว่าเขากำลังถูกทับด้วยก้อนหินที่หนักมากและพบว่ามันยากที่จะหายใจออกมาได้ ทันใดนั้นมันก็เติบโตอย่างฉับพลัน ใบหน้าของเจี้ยนเฉินก็กลายเป็นตกใจและใบหน้าของเขาก็แสดงท่าทีจริงจัง ชายที่ดูเย็นชาจ้องมองมาที่เขาขณะที่ชายดูอ่อนโยนยังคงยิ้มแย้มให้กับเขา โดยไม่ยินยอมเจี้ยนเฉินได้โคจรพลังปราณต่อต้านพลังที่กดทับเขาทันที ปัง อัญญประกาศคู่ เกิดเสียงดังสนั่นขึ้นในสวนที่เงียบสงบแอร์และลมพายุที่ผันผวนต่างก็ปลิวว่อนไปทั่วขณะที่กลีบดอกไม้ก็เริ่มปลิวไปตามแรงลม ทูตอาวุโส ใบหน้าของหยุนหลีเปลี่ยนไปและร้องออกมาอย่างตื่นตระหนก ทูตที่ดูใจดีได้โบกมือให้หยุนหลีขณะที่เขายิ้มให้เจี้ยนเฉินโดยไม่พูดอะไร